สวัสดีค่ะ ปัด ดวงฤดี Let Me In Thailand Season 2 นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ หน้าเดิมของปัดนี่เป็นคนที่มีใบหน้าผิดรูปอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะโดยเฉพาะ ขากรรไกรล่างเนี่ยยื่นออกมาอย่างเห็นได้ชัดนะคะรวมทั้งคางนี่ก็ยาวออกมาค่ะมีปัญหาในการใช้ชีวิตทั้งการขบเคี้ยวอาหารการหายใจแล้วก็การพูดคุยค่ะก็ลำบากมากเลยค่ะ เปลี่ยนแปลง มากๆเลยค่ะ เป็นการแบบพลิกปัดคนเก่าเป็นปัดคนใหม่เลยเพราะว่าคุณหมออมรพงษ์นี่ ท่านมีวินิจฉัยในการดูแลแล้วก็ทำการศัลยกรรมผ่าตัดขากรรไกรนะคะโดยการผ่าตัดขากรรไกรบนและผ่าตัดขากรรไกรล่างด้วยการเลื่อนขากรรไกรล่างเนี่ยเข้าไปเพื่อให้ขบกับฟันบนนะคะรวมทั้งคุณหมอยังเน้นเรื่องความสวยงามโดยเฉพาะแก้มนี่คุณหมออยากจะให้มีแก้มก็เสริมซิลิโคนเข้าไปนะคะทำให้ใบหน้าดูอิ่มเอิบมากค่ะ ก็จะ เคี้ยวอาหารอย่างที่คนปกติทั่วไปเคี้ยวไม่ได้เลยล่ะค่ะ ก็จะเคี้ยวด้วยฟันข้างเนี่ยค่ะแต่ว่าฟันข้างหน้านี่กัดอะไรไม่ได้เลย หลังจากผ่าตัดศัลยกรรมนะคะก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ว่าก็ต้องเริ่มฝึกเหมือนคนปกติเช่นกันค่ะ หลังจากผ่าตัดศัลยกรรมนะคะก็เปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะใช้ชีวิต ได้ดีมากยิ่งขึ้นมีความมั่นใจ สามารถยิ้มได้สามารถพบปะกับผู้คนได้ค่ะแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ก็มาเยี่ยมคุณหมอนะคะวันนี้ก็มาพบกับพี่ๆทีมงาน Vertex Clinic นะคะมาเยี่ยมเยือนสถานที่ที่ เป็นความทรงจำที่ดีตลอดมาค่ะ ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับการรักษาจากคุณหมออมรพงษ์นะคะคุณหมออมรพงษ์เป็นคนที่ใจดีแล้วก็ให้คำแนะนำปัดในทุกๆเรื่องนะคะก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดค่ะคุณหมออมรพงษ์ยังเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการศัลยกรรมผ่าตัดขากรรไกรที่มีความเก่งเฉพาะด้านรวมถึงทันตกรรมด้วยนะคะคุณหมออมรพงษ์นอกจากดูแลเรื่องคางแล้วยังดูแลเรื่องฟันหลังการผ่าตัดให้อีกด้วยค่ะ คุณหมอเป็นคนที่ใจดีมากเลยค่ะ สำหรับทุกท่านหลายๆท่านนะคะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้นนะคะก็มาได้ที่ Vertex Clinic แห่งนี้นะคะนอกจากจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้านเนี่ยก็ยังได้รับการ ดูแลและได้รับคำปรึกษาอย่างดีและเป็นกันเองนะคะทุกคนบริการดีมากเลยค่ะยังไงก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมเยี่ยมเยียนแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ Vertex Clinic ได้นะคะ